อยากจะสร้างผู้ติดตามเพิ่มขึ้นบน Social Media ของคุณมันมี สาม เคล็ดลับนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ อยากจะให้ทุกคนเพื่อนๆทุกคนนะคะ ตอบกลับมาก่อนว่าคุณพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็พร้อมที่จะลงมือทำหรือยังคะ อย่างแรกเลยคีย์สำคัญหลักๆก็คือการต่อเนื่องค่ะ การทำแบบต่อเนื่อง การทำแบบสม่ำเสมอนะคะ นี่คือคีย์สำคัญค่ะในการสร้างผู้ติดตาม ในการสร้าง engagement บน Social Media ของคุณ ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณไม่ได้มีการต่อเนื่องนะคะ คุณก็จะไม่สามารถสร้างผู้ติดตามได้ค่ะ โอเคไหมคะ โอเค ยอมรับนะคะ ทำได้ใช่ไหมคะ โอเค อย่างนี้เราเริ่มกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะในการสร้างผู้ติดตามค่ะ ก็คือลองคิด แฮชแท็ก นะคะ ที่คนที่คุณอยากที่จะช่วย เขาอยากที่จะรู้อะไร แฮชแท็ก อะไรบ้างนะคะ ที่เขาอยากจะรู้ คุณคิด แฮชแท็ก นี้มา แล้วคุณเพิ่ม แฮชแท็ก ของคุณในทุกๆโพสต์ หรือว่าทุก สตอรี่ ที่คุณโพสต์ลงไปบน Facebook ของคุณ หรือว่าบน ไอ จี ของคุณนะคะ แล้วก็ใน แฮชแท็ก ของคุณนะคะ เวลาคุณโพสต์ค่ะ คุณให้ข้อคิดดีๆ ไม่ว่าคุณทำกิจการอะไร หรือว่าทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ คุณถามคำถามกับคนชมของคุณให้เขาตอบมา เพื่อที่จะสร้างปฏิสัมพันธ์ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หนึ่งวันผ่านไปคุณไปดูค่ะว่าในคอมเมนต์ใน message ของคุณ มีคนติดตามหรือว่ามีคนตอบเข้ามาหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่ามีคุณก็ direct message นะคะ ก็คือ ดี เอ็ม เขาไปคุยกับเขาเพิ่มเติมนะคะ ว่าเขาอยากจะให้คุณช่วยในเรื่องไหนนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือการ up level การมีปฏิสัมพันธ์กับคนดูของคุณนะคะ คุณอย่าอยู่นิ่งๆ อย่าอยู่เฉยๆว่าเฮ้ย วันนี้เขาจะต้องมาถามฉันสิ วันนี้ฉันจะเขาจะต้องมาติดต่อฉันสิ ไม่ใช่ คุณจะต้องเป็นคนติดต่อเขากลับนะคะ เพราะว่าคุณอยู่ในที่ที่เขามองเห็น แล้วเขาอาจจะไม่กล้าที่จะติดต่อคุณ เขาอาจจะเขินอายที่จะติดต่อคุณ คุณจะต้องติดต่อเขาไปนะคะ ข้อที่สองค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณมี ห้า นาทีนะคะ ในการทำ Social Media ในการทำออนไลน์นะคะ ครูซี่อยากจะให้คุณทำ สตอรี่ค่ะ ทำ สตอรี่ใน Facebook หรือว่า ไอ จี ในทุกๆวันนะคะ จะสามารถที่จะสร้างผู้ติดตามให้กับคุณมหาศาลเลยค่ะ เวลาคุณทำ สตอรี่นะคะ คุณเล่าเรื่อง behind the scene เบื้องหลังของธุรกิจของคุณ เบื้องหลังของการทำงานของคุณ ให้เขาเห็นนะคะ ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่นะคะ ชีวิตของคุณประจำเป็นยังไงบ้าง ให้เขาเกิดความว้าว เกิดความสนใจในธุรกิจของคุณหรือว่าชีวิตของคุณนะคะ แล้วข้อที่สามค่ะ ก็คือเวลาคุณโพสอะไรไปแล้วใช่ไหมคะ ก็มีผู้ติดตาม มีคนมากดไลค์ มีคนมาคอมเมนต์ มีคนแชร์คุณ คุณไปดูค่ะ ไปย้อนดูได้เลยว่าคนที่มาคอมเมนต์ มาติดตาม มาแชร์ ไลฟ์หรือว่ามาแชร์คลิปให้กับคุณค่ะ ย่อมเป็นคนที่ชอบคุณใช่ไหมคะ คุณ message ไปหาเขาเลย ถามเขาเลยว่าสิ่งที่เขาได้จากเราอะค่ะ เขาได้อะไรบ้าง แล้วก็ถามเขาต่อว่าเขาอยากที่จะเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมบ้าง สิ่งที่เขาติดขัดอยู่หรือว่าปัญหาที่เขามีอยู่มีอะไรบ้างที่เราสามารถช่วยได้ไหม นี่คือการสร้างปฏิสัมพันธ์ แล้วก็สองค่ะ เราจะได้เรียนรู้ด้วยว่ากลุ่มเป้าหมายจริงๆของเราค่ะ เขาต้องการที่จะให้เราช่วยอะไร แล้วเราจะสามารถที่จะผลิตคอนเทนต์ถูก ตอบโจทย์ถูก แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มผู้ติดตามได้ เพราะว่าเรารู้จุดของเขา รู้ปัญหาของเขานะคะ โอ้โห สามอย่างนี้นะคะ คุณไปทำแล้วก็เพิ่มผู้ติดตามได้มหาศาลทันตาเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณได้ผลลัพธ์ดีๆนะคะ คอมเมนต์มาบอกหรือว่า ไลน์ มาบอกครูซี่ได้ที่ ไลน์ แอส ไอ ครูเชอรี่สี่สิบ นะคะ ครูซี่อยากจะรู้ผลลัพธ์ของทุกๆคนว่าทุกคนเป็นยังไงบ้างนะคะ ได้ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นบ้างหรือเปล่านะคะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะออกมาไลฟ์สดไม่มีวิธีการนะคะ ครูเชอรี่มี ยี่สิบเจ็ด Live Checklist นะคะ ที่เตรียมความพร้อมก่อนไลฟ์ ระหว่างไลฟ์หลังไลฟ์ให้กับคุณ ถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะได้ Live Checklist ที่อัปเดตนะคะ ก็ทักมาได้ที่ ไลน์ แอส ไอ ครูเชอรี่สี่สิบ เช่นกันนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมติดตามเพจนี้นะคะ เรื่อยๆ ครูเชอรี่จะออกมาไลฟ์สดในทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาประมาณ ห้าโมงเย็นนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยค่ะ เราจะได้มาเจอกันบ่อยๆ แล้วก็ครูเชอรี่จะได้ให้คุณวิธีการต่างๆนะคะ ที่จะปั้นคุณให้สวยปังรวยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย